ศรชลภาค สาม จับเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซีย ทำการประมงรุกล้ำน่านน้ำไทย เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ศรชลภาค สาม ได้รับการประสานจากศรชลจังหวัดพังงา ว่ามีเครือข่ายเรือประมงไทยในพื้นที่ แจ้งเหตุตรวจพบเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซีย จำนวน สาม ลำ ได้ลักลอบทำการประมงในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทย บริเวณทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดภูเก็ต ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไมล์ทะเลหลังจากได้รับการแจ้งเหตุ ศรชลภาค สาม ได้มีการประชุมบูรณาการการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสั่งการให้เรือตอเก้าเก้าสี่ พร้อมเครื่องบินลาดตระเวนแบบที่หนึ่ง ออกทำการตรวจสอบเรือประมงดังกล่าว ว่ามีการกระทำผิดตามที่ได้รับแจ้งหรือไม่ ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เครื่องบินลาดตระเวนแบบที่หนึ่ง ได้รายงานการตรวจพบเรือประมงอินโดนีเซียหลายลำ กำลังลักลอบทำการประมงในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยจึงได้แจ้งให้เรือต่อเก้าเก้าสี่ทราบ และเข้าทำการจับกุม สามารถจับกุมเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียได้จำนวนหนึ่งลำ ชื่อ เค เอ็ม Risky เป็นเรือประมงประเภทอวนล้อม ลักษณะตัวเรือสีเขียว มีลูกเรือจำนวน สามสิบสอง คน เป็นสัญชาติอินโดนีเซียทั้งหมด และในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เรือต่อเก้าเก้าสี่ ได้ควบคุมเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซีย เข้าจอดที่ท่าเรือรัศดา จังหวัดภูเก็ต ศรชลภาค สาม ได้ชี้แจงการปฏิบัติในระหว่างการควบคุมเรือ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากนั้นชุดด่านควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ชุดตรวจเรือประมงนอกน่านน้ำ และชุดตรวจสหวิชาชีพจังหวัดภูเก็ต เข้าตรวจสอบตามขั้นตอน และจัดทำประวัติ พร้อมกับบันทึกภาพลูกเรือไว้เป็นหลักฐาน ผลการตรวจคัดกรองลูกเรือทั้งหมดไม่พบผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายเกินกำหนด หรือผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศรชลภาค สาม ได้สั่งการให้ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดภูเก็ต และชุดด่านควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ทำการวัดอุณหภูมิทุกวัน โดยให้ควบคุมลูกเรือทั้งหมด ให้อยู่ที่เรือเป็นเวลา สิบสี่ วัน และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ในส่วนของพื้นที่ทางทะเลฝั่งอันดามัน ยังคงปรากฏข่าวสารของเรือประมงต่างชาติ ลักลอบเข้ามาทำการประมงอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเคยมีการจับกุมเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซีย ในบริเวณดังกล่าวมาแล้วหลายครั้งผลสำเร็จของการจับกุมในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานในศรชลภาค สาม ส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายเรือประมงของไทย ที่พบเห็นการกระทำความผิดในทะเล และแจ้งข้อมูลต่างๆให้ศรชลภาค สาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และประชาชนให้ยั่งยืนสืบไป